สวัสดีจ้า วันนี้มาบ้านแม่ย่าอีกแล้วค่ะ มาบ้านแม่ย่ากับปู่นะคะ มีดอกไม้ กำลังออกดอก สวยนะคะ แกแก่แล้วแกก็ทำได้กัน รูบิน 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 รูบินกำลังออกดอกนะคะ รูบิน ดอกนี้สีสวยสวยดอกเนี้ย นะคะ สวยมาก แกจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ สวยงาม เห็นแล้วสดชื่น ดูสิคะ สวยนะ จัดสวนน่ารักจังเลย คน ปู่กับย่านะคะ สีสันสวยเนาะ ดาวเรื่องดาวโรย ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเขาเอ้า ไข่อะไรน่ะ ใช่ไข่นกไหมนี่ ฮะ ฮะไข่นกนะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วไข่นก ว้ายเพิ่งเห็น เดินมาดูการ์เด้นเป็นไข่นกเนี่ยดูไข่ใหญ่อยู่นั่นนี่ค่ะพี่น้องเจ้าขา เดี๋ยวฉันจะเอาไปอบไว้ให้มันออกลูกเนี่ย เราจับมันแล้วจะเน่าไหมนี่ เออตายแล้วเห็นไข่แห้งๆแห้งๆนะคะ เห็นไข่ สงสัยไข่นกอันนี้น่ะ นกอะไรวะ นกพิราบ เพราะนกพิราบมันหลายอยู่นี่ เออเห็นไข่ตกมันตกมาจากใส่ปะ เดือดนะ จ้า เดี๋ยวจะพาไปดู ปีนี้มันออกช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า มันอากาศไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่ปีนี้ที่อังกฤษนะคะ อันนี้ก็สีสวยดีเนาะ สีแปลกๆ สีสวยมากเลย ดูสิ มีโต๊ะ เป็นเก้าอี้ มีให้ให้ดอกไม้นั่งด้วยนะคะ อันนี้ก็สวยนะ นี่นี่สวย อันนี้ก็สวย สีสันสวยมาก เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ มันก็จะออกเป็นพวงเนี่ย มา ไปดูกรีนเฮาส์กันนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยเลยมะเขือเทศออกออกลูกแล้ว ปีนี้ ปีนี้ไม่สวยเห็นบ่นี่ ปีที่แล้วอุ้ยอ่อนซ่อน โดนในหนีดูนี่ มาอีกแล้วค่ะพ่อใหญ่นี่หดแต่น้ำเห็นบ่เหลืองเอยหอย แล้วหดน้ำหลายโพด มันก็เหลืองแล้วเนาะหดแต่น้ำนี่แตงกำลังออกลูกนี่ หดแต่น้ำจะพ่อปานนั้นใบมันก็เหลืองแล้วมันโพดน้ำโพด พอปูพ่อด่ามาเคี้ยเคี้ยพี่น้องกำลังสิหมากกำลังดอกพี่น้องมึงดูล่ะ มาเคี้ยเคี้ยกำลังดอก มางวดหน้าก็ได้กินแล้วพี่น้องอันนี้เดือนหนึ่งมาเท่นึงได้บ้านปูเนี่ย เดือนหนึ่งมาเท่นึงปะ เห็นบ่ค่ะ มาเดือนละครั้งนะจ๊ะ มาเคลียร์เคลียร์งามอยู่พุ่นนะพุ่นนะ ถึงนี่ได้จ้ะพี่น้อง อันนี้บักแตงเบี้ยบักแตงอีกนี่แล้วจะไปปลูกใส่วันนี้เบี้ยบักพริก บักพริก แต่ก่อนบักเคียเคียแล้วนะมันนี่เป็นภูมิงามงาม มึงทางหลังมีบ่ ข้างหลังแล้วก็มี กาแฟตำบักหุ่งก็ใส่อยู่ดอกพันนี่แซ่บอยู่ ผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดได้ป่านนี้ก็เลิศแล้ว ดูที่ทางนี้แกปลูกอะไรไหม นี่ของยายเปิ้ลนะคะของมาจากสเปนห้องเนี้ย จะขนไปบ้านตัวเองยังไม่ได้ขนค่ะเดือนหน้า อันนี้ไม่มีอะไรมีแค่ หัวมันฝรั่งในกระถาง เนี่ยของยายเปิ้ลค่ะสิขนไปบ้านเจ้าของ เอาเก็บไว้ห้องนี้อยู่ ค่ะเห็นปะค่ะสวยงามเนาะ ไปดูข้างหน้าบ้านอีกนะคะไปดูข้างหน้าบ้านค่ะอันนี้กำลัง จะพาไปเดินหน้าบ้านนะคะแล้วเราเราออกรูนี้เลยค่ะรูต้นวิบานี่ วิบาอีกรอบค่ะไปก่อน ลอดมาเลยค่ะ ไปดูหน้าหลังบ้านกันมานี่พี่น้อง ไปเบื้องหลังบ้าน หน้าบ้าน ไปดูหน้าบ้านสิว่าดอกไม้มีอะไรบ้าง สวยอยู่นะ สีสันสวยสวยสวย อันนี้คือหน้าบ้านนะคะปลูกริมริม ไฮ เห็นไหมคะ อันนี้หน้าบ้านค่ะ ทางเข้า อันนี้ก็ทางนี้ก็มีดอกไม้เห็นไหมคะ เดือนหน้าจะออกดอกเยอะค่ะ อันนี้มันยังเป็นดอกตูมอยู่ค่ะเห็นไหม ว่าเป็นเพียบดำคลือคลือเยอะนะ เพียดำแม่นี่ปะล่ะ เพียดำนี่พี่น้อง เราบรูได้นั่นปูว่ามีเพียดำ นะเพียดำ จับจุคอดอกใหม่ปะล่ะเว้ยเพียดำ ตั้งสร้างเพียดำขายาก เห็นปะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็แตกเป็นพุ่มใหญ่สวยนะคะเหมือนทุกปี ปีนี้ยัง ปีนี้ออกช้าหน่อยเพราะอากาศที่ที่อังกฤษเพิ่งจะมาร้อน ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมยายเปิ้ล ไม่มีอะไรมากมายนะคะ มีชมวันนี้มามาชมสวนพ่อปู่ขอบคุณมากนะคะ บ้านพ่อปู่ก็ติดกับถนนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ ให้อยู่ดีมีแฮงมีสบาย ทุกคนนะคะเด้อทางลำรวยๆถูกหวยถูกเบอร์ที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งใครเข้ามาเบิ่งให้เปิ้ลสเปนขอบคุณค่ะ